โอ้ย สิวขึ้น ทุกคนดู สิวหนูขึ้น เป็นเพราะอะไรเนี่ย เดี๋ยวถามหนูก่อน ชิรัก
อะไร
เห็นไหมสิวกูขึ้นเนี่ย เห็นไหมที่รักไม่ทำการบ้านเขาเลยอ่ะ เขาไปแอบสั่งอันนี้มาให้
มันคืออะไรอะ
บอดี้แมนมอยส์สเปรย์ฉีดน้องชาย ช่วยให้น้องชายแข็งตัวและเกิดการหลั่งช้า แค่ฉีดก็ทำให้อึดทนกว่าเก่า เห็นผลทันทีต่อรอบไว้ และกลิ่นของน้องก็คือหอมหอมนะคะทุกคน ในเมื่อพ่อบ้านใจกล้าเขาไม่กล้าทำการบ้านให้เรา เราก็ต้องจัดการสั่งมาเองค่ะทุกคน แม่บ้านอย่างเราก็อยากมีอารมณ์แบบนั้นบ้างแหละ ช่วงนี้งานเยอะไม่ค่อยมีเวลาจะทำการบ้านเลย ก็เลยต้องจัดซะหน่อย เธอต้องทำการบ้านให้เราแล้วนะ เอาไปใช้เร็วๆนะ ทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วเธอก็มาหาเรานะ โอเคไหม ระหว่างรอก็ขอสวยจัดเต็มหน่อยค่ะทุกคน ใส่น้ำ